บทที่7ถึง11อิติปิโสพระควาอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตลงกับวิทูอนุตตโรบุริสธรรมมาสาลทิสัตถาเทวะมนุษย์สานงพุทโธพระควาติสวาขาโตพระควาตาธโมสันพิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตัพโวินยูหิติสุปฏิปันโน พระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยายัปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริภูริสายุคานิอักทปูริสัปุคาลาเอสัพพควภโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอันชลีการะิโยอนุตตรังบุญยะเขตังโลกาสัติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโปนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโภตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวเทสิเสทิกิจจิเทโวเยสัโข,ขปัจชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิพุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชะนาณเยมณนีจินดาปิยัง พระนางสัพเพชนาะพระหุชนาะมปตยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเะชนะโสทินาณสันตุป,ปัตถวาสัพเพพยาบุษเมนตุเตสักกตวาสังขรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริหูปะสะมะนางธรรมเตเะชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาบุษเมตุเตสัก,กตวาสังครตนางโอสถังอุตมังวรังอ่างหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาบุษเมตุเตอิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมวสาสาธาิสัตถาเทวมนุษยานางพุโทโธภะควาติสวาขาโตภะควาตาธมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปนณยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญายยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยาทิทางจตาริปุริสายุคาสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยาทิทางจตาริปุริสยุคานี้อาคคปุริสกุขะราเอสภะคะวะโตสาวกะสังโฆ อาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตะังบุญยะเขตตังโลปัสสาติจินดามณีติยังมันตังยะสังคาสังโคนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปโภตันจะมหาราชาตะาวาังมังโสถุโนทีปังกาเรเทวโวสุโปเทติเสถิกิจจเทวโวเยสัะโกปัจฉังทัสนิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปโตพระวันตุเม สิทธิลาพังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจทะทนางสัพพังทะานะนางสัพเพชนาพระผูชนาปิยังมะมะสักกตวาสังขรัตนงังสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษยานางพุทธเตเสนะโสธินานะสันตุป,ปัทวาสัพเพทุกขาอุสเมณุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาลิลางหุสัมมันนางธรรมะเตเชนะโสธินานสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาวุบเสมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสธินาณสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาวุบเมตุเต อิติปิโสพระขวาอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารสาชิสัตถาเทวมนุษสานาังพุทโธพระควติสวาขาโตพระควตาธโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณีโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนพระเขวโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปนโนภควะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปนโนภควะโตสาวะกะสังโฆยทีิทางจาตาริปุริสยุคานิอัคคะปุริสปุคะราเอสภควะโตสาวะกะสังโฆอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรลนิโยอนุตรังบุญยะเคตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปโพตันจะมหาราชาตะวังมางโกสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโเทเสถิจิจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิพุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจักานังสัพเพชนาพระหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนางโอสถังอุตมังวรางหิตางเทวมนุษานางพุทธเตชสนะโสธินาัสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุษเมตุเตสักกตวาธรรมรัตนางโอสถังอุตมังวรางปาลิลาหุปะสัมนางธรรมเตเชนะโสธินาณสันตุปัทวาสัพเพพยาบุสเมตุเตสักกตวาสังครัตนางโอสถังอุตมังวราง อาหูเนยยางปาหูเนยยางสังคเตเชีนะโสธินานะสันตุป,ปัทวาสัพเพโรคาวุปเมนตุเต